สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ มาแล้วครับใกล้หวยออกแล้วนะครับ เรามาชมเลขเด็ดกันนะครับผมพรุ่งนี้ก็รวยกันแล้ว นี่นะครับอยากได้ตัวไหนก็จัดเลยนะครับ นี่ นี่นะครับเบอร์กับ add ไลน์ลุงมนนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ลุงมนนะครับนี่ครับ กับเบอร์โทรนะครับ มาชมมันชมว่าจะมีรางวัลที่หนึ่งไหมงวดนี้ งวดนี้จะเข้ารางวัลไหมเอ่ย อันนี้ชุดสองใบนะครับ ชุดสองใบนะครับผม นี่มีผีน้อยด้วย มีผีน้อยด้วย โอ้รู้สึกว่าลมจะพัดดีเหลือเกินเนาะ เอานะครับใครสนใจนะครับนี่ชุดสี่ใบเด้อ สี่ใบสี่ใบ ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยกันทุกคน โอเคนะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ